ผมจะไม่บอกว่าเขาเป็นใครนะ แต่ว่า เขาจะใส่หน้ากาก อ่า นี่คือหน้ากากนะ หน้ากาก หน้ากาก character เขาจะผมแดงๆหน่อย ไม่แดงหน่อยหรอก แดงทั้งหัวนี่แหละ นี่ อ่า คุณหรือยังเอ่ย คุณหรือยังเอ่ย นึกออกหรือยัง ผมแดงก่อน ปึ๊บ นี่ เออ ปึ๊บปึ๊บ ไปวาดตา นี่ อ่า ปากกว้างๆหน่อย เพราะว่าชอบกรีด นี่ ลิ้นไก่ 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 นี่ อ่า แล้วก็ตรงนี้ฟัน รอยยับนิดหน่อย นี่ ภาพที่มีเสียง อ่า นกอ้วน จึ๊บ มีตา ขน หนาม นี่ นกอ้วน สีฟ้าด้วย นกอ้วนสีฟ้า นี่ หนาม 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 แล้วก็ลูกตา นี่ ยิ้มหน่อย นี่ทำล็อกเกอร์แล้วกัน อ่ะ เอช ไอ เค นี่ เฮ้ย ลุง ลุงเบนจามินมาตาถึงนะเนี่ย อ่ะต่อหน่อยหน่อย ต่อหน่อย คนที่คนดังเลย เกือบสิบล้านอ่ะ โอ้ย หกสิบหก จะต่ออีกจะให้ไหม โอ้ย แปดสิบ ไอ้ตาถึง ขอบคุณครับ เออแสนแสนเสียงก่อนอ้า